บทเรียนราคา สี่สิบสอง ล้านเจาะใจเศรษฐีชั่วคราวจากถูกหวยสู่ติดหนี้ เพราะเราประมาทในการใช้เงิน ปิดใจอดีตคนดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพ่วงแจ็คพอตสามเด้งรับทรัพย์กว่า สี่สิบสอง ล้าน แต่ใช้เงินเกือบหมดในสองปีซ้ำร้ายปัญหาชีวิตรุมเร้าขาดทุนธุรกิจพ่อแม่ป่วยค้างค่าเทอมลูก วิกฤตโควิดจนเหลือบ้านเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแย่ครับมีเงินนอกระบบที่ต้องจ่ายรายวัน เศรษฐกิจไม่ดีหลายอย่าง เงินก็ร่อยหรอจนสุดท้ายตอนนี้เรามีเงินในบัญชีไม่กี่หมื่นบาทรอขายบ้านอย่างเดียว เพราะถ้าไม่ขายบ้านเราก็จะไม่มีเงินทุนที่จะทำธุรกิจตอนนี้เราไม่เคยมีเงินก้อนเป็นหลักหลายสิบล้าน เราก็ประมาทในการใช้เงินการบริหารจัดการก็ไม่ดี ปิยวัฒน์ขาวปลอดหรือเอกกล่าวกับทีมข่าว เอ็ม จี อาร์ Live หลังจากที่เรื่องราวของเขากลายเป็นที่พูดถึงบนสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง อันเนื่องมาจากการที่เขาได้เปิดเผยผ่านรายการตีสิบเดย์ว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว เขาคือผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งรับเงินไปจำนวนกว่า สี่สิบสอง ล้านบาท แต่ในระยะเวลาเพียงแค่สองปีเงินที่ได้มากลับถูกใช้จ่ายไปจนเกือบหมดอีกทั้งยังมีปัญหาชีวิตตามมาอีกมากมายจนเกือบทำให้เขาตัดสินใจจบชีวิตตนเอง ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนครอบครัวของเอกมีฐานะปานกลางประกอบธุรกิจเปิดร้านขายและผลิตอุปกรณ์สักลาย แต่เนื่องจากประสบปัญหาเศรษฐกิจจึงต้องมีการกู้เงินนอกระบบมาหมุนเวียนกว่า หกแสน บาท และจ่ายดอกเบี้ยรวมแล้วนับล้าน แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีที่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ จากต้นทุนที่ซื้อไปเพียง ห้าพัน บาทตอนขยายสาขาที่สามมีเงินทุนอยู่แต่ไม่พอก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมาเพราะบ้านยังผ่อนอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทำงานต่างประเทศค่อยกลับมาใช้หนี้ แต่ยังไม่ทันได้ไปก็ถูกลอตเตอรี่ครับ ปกติแล้วตัวผมกับตัวแฟนค่อนข้างจะมีดวงด้านนี้ ทีนี้ผมไปดูหมอดูชื่อดังอยู่สองคนหมอดูมดแดง หมอดูรอยเท้าแล้วก็ตุ้ยเอ็กซเรย์เขาดูเหมือนกันว่าผมจะมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เขาบอกว่าผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งสองรอบให้ซื้อเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ เมื่อก่อนเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงท้ายด้วย เจ็ดสี่หนึ่ง ของแฟนลงท้ายด้วย เจ็ดสี่หก เราก็ซื้อตามมาเรื่อยๆงวดที่เราจะไปทำงานต่างประเทศต้นทุนที่ซื้องวดนั้นอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท มีคนเอาลอตเตอรี่มาขายผมซื้อแค่ เจ็ดสี่หนึ่ง แต่มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่มีเลข เจ็ดสี่หกตอนแรกผมไม่เอาแต่ลูกสาวร้องจะเอา ก็เลยซื้อมาเพราะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์แฟน ผมเปิดร้านที่ถนนข้าวสารกองสลากอยู่สี่แยกคอกวัววันที่ลอตเตอรี่ออกผมก็จะไปฟังทุกงวดไปลุ้น พอรางวัลที่หนึ่งออกมาผมไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ผมมีอะไรบ้าง ซื้อมาสิบกว่าชุดก็ไม่ได้จำหลักๆผมซื้อใต้ดิน เจ็ดสี่หนึ่ง ตัวหนึ่งประมาณ แปดร้อยคูณแปดร้อย ถ้าถูกจะได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหก แสน ผมกะว่าถ้าถูกจะใช้หนี้ให้หมดจะได้ไม่ต้องไปต่างประเทศ ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งออกมาเจ็ดสี่หกผมก็ตายแล้วทำไมสวรรค์มันแกล้งแบบนี้ก็เศร้ามาถึงร้าน มีลอตเตอรี่อยู่ชุดหนึ่งก็เลยเอาออกมาดูเลขท้ายมันเป็นเจ็ดสี่หกก็ตกใจปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง บอกให้ใครฟังก็ไม่เชื่อแต่ตัวเองลึกๆก็ยังมีความมั่นใจอยู่เวลาเราไปทำบุญเราอธิษฐานอย่างเดียวเลย ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆความโชคดียังไม่หมดเพียงแค่นั้นจากในตอนแรกที่เอกคิดว่าจะได้เงินยี่สิบล้านบาท จากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าชุดแต่หลังจากที่ตรวจสอบโดยละเอียดก็พบว่าถูกรางวัลแจ็คพอต รับเงินรวมทั้งสิ้นกว่าสี่สิบสองล้านบาทเรารู้แล้วว่าถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งสองล้านคู่หนึ่งสี่ล้านเราถูกห้าคู่ถูกจริงๆยี่สิบล้านโทร ไปบอกพ่อแม่เขาหาว่าเราเพ้อมาดูอีกทีมันชุดที่หกสิบสองมีแจ็คพอตยี่สิบล้านของงวดนั้นเท่ากับว่าผมจะได้ สี่สิบล้านพอไปขึ้นเงินเขาก็บอกรู้หรือเปล่ามีรางวัลพิเศษอีกเป็นหวยการกุศลได้มาอีกสองล้านเท่ากับถูกสาม เด้งเด้งที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเด้งที่สองถูกแจ็คพอตยี่สิบล้านเด้งที่สามมีการกุศลด้วยเป็นสี่สิบสองล้าน เอาเงินไปใช้หนี้บ้านสองหลังมีรถตัดไปหมดซื้อทองให้ลูกน้องที่อยู่ด้วยกันคนละบาท เงินอีกส่วนให้ญาติพี่น้องเฉพาะญาติแจกไปล้านกว่าบาทเข้าบัญชีให้แม่พ่อตาแม่ยายคนละล้าน ซื้อบ้านเพิ่มอีกสองหลังสิบแปดล้านที่เหลือก็ไปทำบุญเป็นล้านเขาบอกว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่หรืออะไรใหญ่ๆดวงเราจะหมดเราก็กลัวตายเงินมันก้อนใหญ่เราใช้เงินมือเติบรู้ตัวอีกทีจ่ายบ้านก้อนสุดท้าย เหลือเงินไม่กี่ล้านบาทมันเป็นเงินร้อนจะไปเร็วแต่เราก็มีบ้านมีรถก็ยังชะล่าใจอยู่ ชีวิตพลิกเพราะความประมาทอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นระยะเวลาเพียงแค่สองปีเงินรางวัลที่ได้รับมาก็ลดลงอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย อีกทั้งเขายังเจอปัญหารุมเร้าหลายด้านทั้งด้านธุรกิจด้านสุขภาพคนในครอบครัวด้านการศึกษาของลูกๆจนมีเสี้ยวความคิดหนึ่งที่ไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว ปรากฏว่าพอเราทำธุรกิจมันก็มีโดนโกงขาดทุนไปร่วมสองล้านมีปัญหาสุขภาพของพ่อตาแกฟอกไตมาห้า ปีก่อนถูกลอตเตอรี่เดือนหนึ่งประมาณ สามหมื่น บาทหลังจากที่ถูกก็ฟอกไตมาอีกเกือบห้าปีแล้วเงินเริ่มหมด ก็เลยย้ายแกจากโรงพยาบาลเอกชนมาฟอกรัฐบาลอยู่ได้ประมาณไม่ถึงครึ่งปีแกก็ติดเชื้อเสียชีวิต ถ้าเกิดว่าเรายังมีเงินให้แกฟอกเอกชนต่อไปแกน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกพักใหญ่ ก็เสียใจตรงนั้นที่เงินเราหมดเลยทำให้แกไปเร็วขึ้น แม่ตัวเองก็เข้าโรงพยาบาลเป็นนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัดหมอไปเจอเป็นเนื้อร้ายกลัวเป็นมะเร็ง เลยตัดลำไส้ออกไปครึ่งหนึ่งเมื่อก่อนแกน้ำหนักประมาณหกสิบกว่าโลตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลแกผอม รักษาแม่หมดไปเป็นล้านพ่อตาก็หมดไป สองถึงสาม ล้านเหมือนกัน และเมื่อปีที่ผ่านมาค้างค่าเทอมลูกอยู่ เขาเลยไม่ให้เรียนพอออกไปสักอาทิตย์เขาก็มาตามให้ไปเรียนต่อแล้วให้ผ่อนชำระแต่ว่าลูกคนที่สอง ตอนนี้ไม่ได้เรียนมีลูกทั้งหมดสี่คนครับจบปริญญาตรีไปแล้วคนหนึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ลูกผมแต่ละคนเรียนเอกชนความเครียดเยอะขนาดที่ว่าตอนนั้นมีข่าวคนรมควันในรถคนผูกคอตาย ก็คุยกันถ้าพอไม่ไหวพ่ออยากจะฆ่าตัวตายแต่ก็ยังเป็นห่วงเรื่องลูกถ้าเราตายไปคนหนึ่ง ครอบครัวต้องพังทลายแน่ๆก็เลยกลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง ดังโชคชะตาเล่นตลกกับชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ก็สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของอดีตชายดวงเฮงคนนี้จนต้องสูญเงินไปอีกหลายล้าน ธรรมดาเราจะมีเงินจากร้านสักรวมกันทั้งหมดเดือนหนึ่งสามแสนกว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วได้ทุกเดือนสบายๆเพราะร้านที่ถนนข้าวสารผมเซ้งมาล้านกว่ากว่าเงินก้อนสุดท้ายที่ผมเอารถไปจำนำ เพื่อจะมาจ่ายค่าเช่าที่ข้าวสารเราจ่ายไปแล้วปีหนึ่งพอโควิดมาเราจบเลยร้านเปิดไม่ได้ ลูกน้องก็ต้องจ่ายไปอีกครึ่งปีจนเราไม่ไหวเราอุ้มไม่ไหวแล้วยอมปล่อยร้านได้แต่ขนของกลับ เท่ากับว่าเงินที่เราเซ้งมาล้านกว่าบาทก็ไม่ได้คืนเงินค่าเช่าที่จ่ายล่วงหน้าก็ไม่ได้ เพราะไม่ได้เปิดร้านพอรอบสองยิ่งแย่ร้านสักโดนสักปิดด้วยเราขายอุปกรณ์ได้น้อยลงกระทบมากเอาง่ายๆ ผมหมดไปเฉพาะโควิดสามล้านกว่าเงินหมุนในบัญชีเลยไม่มี ตอนนี้ตัดสินใจขายบ้านอย่างน้อยเรายังมีสมบัติที่จะขายอยู่บ้านเฉพาะหลังนี้สิบสองล้านแล้วทำเรือนรับรอง สองล้านกว่าบิวอินไปล้านกว่าประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านก็เลยตัดสินใจขาย สิบจุดห้า ล้านก็ยังมีสมบัติก้อนสุดท้าย ถ้าขายก้อนนี้ไปแล้วจะได้มาดำเนินชีวิตใหม่และใช้อย่างประหยัด ต้องมีความระมัดระวังในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นเอกกล่าวว่าบทเรียนสำคัญที่จำได้ขึ้นใจคือเรื่องของการบริหารจัดการเงินและการอย่าไว้ใจใครมากเกินไป และท้ายที่สุดนี้เขายังเชื่อมั่นในโชคชะตาของตนเองที่อาจถูกรางวัลใหญ่อีกครั้งในภายภาคหน้า เราก็ช่วยเหลือคนไปเยอะนะมีเพื่อนยืมเงินไป สี่ถึงห้า คนรวมๆแล้วประมาณล้านกว่าบาทก็ไม่ได้คืนเลยสักบาท เมื่อก่อนเราลำบากก็มีคนช่วยเหลือพอเรามีอันจะกินคนนู้นคนนี้ขอเราก็ช่วย แต่สุดท้ายเราไปขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งเงินที่ให้ยืมไปก็ขอคืนไม่ได้ เราประมาทกับชีวิตเกินไปใช้เงินไม่วางแผนเอาง่ายๆโควิดเราไม่นึกถึงเลยมันจะมามันก็มาไม่ได้กระทบเราอย่างเดียวกระทบคนทั่วโลก เราไม่นึกว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้อย่าประมาทกับชีวิตเราต้องมีการเก็บออม มีการวางแผนการเงินที่ดีว่าควรจะใช้เงินส่วนไหนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่หลักๆตอนนี้หวังจะขายบ้านได้แล้วก็อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาครับ แต่ก็ยังหวังลอตเตอรี่อยู่ยังซื้อทุกงวดเพราะว่าเขาฟันธงว่าเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งก็รออยู่ แล้วประจวบว่าลูกชายคนที่สี่ชื่ออูเขาเพิ่งหัดพูดตอนที่เราถูกลอตเตอรี่ก็จะถามลูกชายว่าน้องอู เมื่อไหร่พ่อจะถูกลอตเตอรี่ลูกบอกว่าสิบปีปีนี้เข้าปีที่สิบน่าจะเป็นดวงของเรามาอีกสักรอบหนึ่ง รีปรีแต่ก็ยังมีความหวังอยู่แต่ไม่ประมาทแล้วเที่ยวนี้